สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นการแข่งขัน One Piece Card Game ระหว่างฝั่งซ้ายโมเรียและฝั่งขวา Kyros นะฮะทางฝั่งโมเรียเริ่มก่อนนะครับ1ดงผ่านส่วน Kyros 2ดงผ่าน และเข้า turn ที่ 2 ของโมเรียติด 1 ดงตีทำเทคนะฮะ โมออกมา 2 ใบครับผมแล้วก็ขุดเป็นอัพซาลอมแต่ไม่ทำเทคอัพซาลอมในการ KO เพราะไม่มีเป้าครับผมแล้วฝั่งของเทอร์โบทางฝั่งขวาก็ take ไปเหลือ3 life อย่างรวดเร็วและเทอร์โบตีไป 5,000 ฮะ และขึ้นมือไปเหลือ4 life จากนั้นบิด4ด้งลงเป็นคู่ซันจัว1แล้วผ่านนะฮะตัวนี้ถ้าเกิดว่าตีแล้วจะลบ4 cost นะครับผมเข้า turn ของคุณ BoAT นะฮะ มาดูกันว่าจะทำยังไงบิด2ด้งลงเป็นแบนนิวครับผม เปิด3ใบนะฮะหยิบทหารเรือขึ้นมือใบหนึ่งและเลือกหยิบเป็นเฮลเมโปนะฮะอีก2ใบต้องลงหลุมลงไป และเหลืออีก3ใบ3ด้งแบบนี้ติดด้งตีทำเทคแน่นอนนะฮะแล้ว 6,000 ไปที่ leader ครับ ทิ้งมือ1ใบครับผมเป็นฮอกแบ็กนะฮะแล้วก็โม2โอ้โหแล้วได้โมเรียพอดีเลยนะฮะจังหวะนี้หยิบฮอกแบ็กแบบไม่ต้องรีรอเลยนะฮะเก็บ2ใบเข้าไปใต้กองนะครับแล้วก็ ขุดในส่วนของโมเรียขึ้นมือจากนั้นเทอร์โบการ์ด 2,000 ด้วยซันจิครับผมตีไปด้วยตัวอัฟซาลอมนะฮะแล้วการ์ดด้วยวิโอลาครับผมผ่าน turn เข้า turn ของเทอร์โบฮะ แล้วก็จากนั้นตีครับคุซันตีไปที่อัฟซาลอมลบ cost 4ไปที่ฮอกแบ็กนะฮะแล้วโบเอทีการ์ดจากนั้นทำเทคเลยครับผม KO นะฮะความสามารถของ Kyros นะฮะ เมื่อหงาย life นะฮะจะสามารถ KO character cost 0ได้นะฮะแต่ต้องหงายใบบนเท่านั้นจากนั้นบิดลงมาเป็นเจ้าเกดาสึ KO ในส่วนของเจ้า ตัวอัพซาลอมไปเข้า turn ของโบเอทีครับผม เอาละฮะเหลือแต่เจ้าแบนนิวนะจะเปิดเกมบุกกลับยังไงยังไงก็ต้องฆ่าในส่วนของเจ้าคูซันให้ได้นะโอ้โหแล้วลบไปเลยนะฮะไอเอทลบ5 cost เหลือ0นะฮะ จากนั้น ตีนะครับ 7,000 ทำเทคเหมือนเดิมฮะทิ้งเป็นอัพซาลอมนะฮะอย่างนี้ KO แน่นอน ก็น่าจะเป็นอัพซาลอมครับลงมาครับ เหยียบนะครับผม 7,000 ตีไปที่คูซันนะฮะแล้วก็ KO ในส่วนของเกดาสึต้องทำการเก็บ2ใบเข้าใต้ deck นะครับผมเก็บเป็นไอเอทใบหนึ่งนะฮะแล้วกำลังจะเลือกอีกใบหนึ่งว่าจะเก็บอะไรเข้าไปแล้วเก็บเป็นซาโบนะครับผมยังไงก็ขุดไม่ได้อยู่แล้ว KO ฮะแล้วก็ตีเข้ามา 7,000 นะฮะที่คูซันก็ปล่อยเลย แล้วก็จากนั้น 5,000 นะครับแบนนิวตีเข้ามาฮะกาดด้วยบลูครับผม ผ่าน turn มานะฮะเข้า turn ของเทอร์โบโดนล้างบอร์ดเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ 5,000 ตีไปที่ แบนนิวนะฮะ จากนั้นบิดด้งสุดตัวนะครับผม เอาละฮะลงเป็น Gecko Moria ฮะ ใส่มาเหมือนกันนะครับผมลงเป็น คุซันกับคอ2ใบหนึ่งลงเป็นวิโอล่านะฮะ ทำการเลือกเทคนะใช้ของคุซันก่อนล้มเมื่อลงจั่ว1ครับผมแล้วก็วิโอล่านะฮะ ทำการคว่ำ life ของตัวเองนะฮะแต่ turn นี้ยัง KO ไม่ได้นะผมคุณ BoAT ตั้งท่าอัพซาลอมรอเลยนะแต่ว่ายังไม่ถูกลบ cost อ่ะ เข้า turn ของ BoAT นะฮะต้องบอกว่าเสียดายที่ไม่มีลาบูนนะฮะไม่งั้นอาจจะ KO ในส่วนของอัพซาลอมไปได้แล้ว อันนี้คูซันต้องรอต้องมันจะลบเมื่อตีนะฮะแล้ว 5,000 ตีมานะครับผม จากนั้นในส่วนของอัพซาลอมตีเข้ามาอีกฮะ แล้วก็ take ไปเหลือ2 life แล้วจากนั้นบิดเป็น Gecko Moria ฮะ แล้วก็ลงเป็นในส่วนของเฮลเมโปกับล็อบลุจินะครับผม KO ได้2ตัวนะ KO cost 2กับ1นะฮะก็เอาเฮลเมโปลบในส่วนของเจ้าคูซันไปก่อนจะเหลือ cost 1แล้ววิโอลามีแค่ cost แค่2โอ้โหก็ผัดกัน ล้างบอร์ดนะฮะ อย่างนี้ก็ผ่าน turn ครับผมเข้า turn ของเทอร์โบฮะ เรียกว่าเกมไวกันสุดๆเลยนะฮะ และบิด lead ตีไปที่เฮลเมโปครับ แล้วโบเอทีก็ปล่อยเลยนะฮะจากนั้น จับไปที่โมเลียตีไปที่อัพซาลอมครับผม ตอนนี้เข้าระยะ10ด้งแล้วนะฮะแล้วก็ไอเอทฮะ ลบ cost ฮะลบได้ถึง5กันเลยทีเดียวต้องดูว่าจะลบไปที่ใครลบไปที่ Gecko Moria หรือเปล่าฮะ และ ลบโมเลียครับผมเอาละฮะ จากนั้นบิดอีก9ด้งไม่ใช่9ด้งนะฮะ บิดอีกลบไปนะฮะ ฮินะลบอีก4 cost เป็น0แล้วก็ทำเทคของ Kyros เลยฮะ จากนั้นบิดต่อครับผมลงเป็นคูซันลงเมื่อลงจัว1เหลืออีก2ด้งนะฮะแล้วก็ บิดต่อเนื่องเลยครับผม ลงเป็น Kyros ร่างหุ่นกระป๋องนะฮะอันนี้เมื่อ sac ตัวเองนะฮะจะได้ลบคอร์ส3ก็ลงมาขู่เอาไว้ก่อน จากนั้นลงเป็นในส่วนของแบนนิวนะฮะโอ้โหเราได้เป็นเฮลเมตโปตัวลบคอร์ด้วยนะครับสำหรับฝั่งของโบเอที จากนั้นบิดต่อครับเฮลเมโปนะฮะลงมาเลยลบฮินะจากนั้นยิง2ตัวนะครับเพราะเฮลเมโปลบฮินะเหลือ0นะครับผม โอ้โหแล้วก็ลงล็อบรุจิมายิง2เป้าไปเลย ถือว่ามาจังหวะถูกอ้อลบเป็นในส่วนของคู่ซันนะฮะคู่ซันจะเหลือคอร์ส1แล้วก็2กับ1 KO พอดี2ตัว จากนั้นครับ Gecko Moria ตีครับอันนี้ไม่ได้ทำเทคนะครับผม 7,000 ฮะ เธอนี้ก็ปล่อย Gecko Moria แล้วนะฮะคือตีเอาเลือดแล้ว แล้วก็อีก 6,000 ฮะ แล้ว take ไปเลยเหลือ0 life นะครับสำหรับฝั่งของเทอร์โบแย่แล้วครับอาการแย่แล้วนะครับแบบนี้ เข้า turn ของเทอร์โบฮะต้องดูว่าจะแก้เกมอย่างไร ฟึบเข้า turn ครับจากนั้นเอา Gecko Moria ตีก่อนเลยฮะตีไปที่ล็อบรุจินะฮะต้องการบอร์ดสุดๆตอนนี้ไม่งั้นอ่ะจะแพ้ได้ และ บิดครับ ลงเป็นนี่ฮะลบคอร์สฮะลบคอร์สล็อบรุจิ2นะฮะ หมัดลาวาจั่วก่อนแล้วก็ลบคอร์ส2จากนั้น ยังไงต่อครับฟึบ ตีครับฮินะ 5,000 ไปที่ leader แล้ว take เลยนะฮะเหลือ2 life สำหรับฝั่งของโบ AT จากนั้นบิด9นะฮะเป็นยามาโตะครับผมยิงเป็น cost 2นะฮะยิงตาม life รวมทั้ง2ฝ่ายแล้วก็ heal 1 life จากนั้นตีนะฮะกาดด้วยเฮเมโปะแล้วผ่าน turn เข้า turn ของโบ AT ฮะ ยื้อชีวิตด้วยยามาโตะไปก่อนนะบอร์ดค่อนข้างทรงพลังนะครับแบบนี้แต่ว่าโบ AT ติดด้งตีแล้วนะฮะแล้ว take ไป โอ้โห แล้วจากนั้นลงเป็น Gecko Moria ครับผม เอาละฮะได้ลงโมเรียเรื่อยๆเลยนะสำหรับฝั่งของ คุณโบ AT นะฮะแล้วก็ลบ cost จากนั้นเหยียบด้วยอัพซาลอมเลยฮะ เก็บ2ใบนะฮะเก็บหลุม2ใบเข้าใต้ deck แล้วก็เหยียบในส่วนของฮีนะ โอ้โหไม่ให้ตีปิดกันเลยทีเดียวนะมือของโบ AT เหลืออีกพอสมควรนะฮะ ตีปิดไม่น่าจะดีนะครับแบบนี้ แล้วเข้า turn ฮะ 5,000 ครับผมแยบไปที่เฮเมโปะฮะ ชอบตัดบอร์ดมากกว่านะฮะ และอย่างนี้บิดด้งฮะได้เป็นใครครับ ต้องมาดูกัน และหมัดลาวาโอ้โหเป็น step เดิมเลยนะฮะต้องดูว่าจะได้ยามาโตะอีกตัวหรือเปล่าแล้วก็หมัดลาวาครับผม ทำการจั่วก่อนนะฮะแล้วค่อยเลือกว่าจะลบใครนะฮะ2 cost และลบเป็นในส่วนของอัพซาลอมนะฮะแน่นอน ยามาโตะจะยิงได้พอดีนะแล้วบิด9ครับเป็นยามาโตะจริงๆด้วยลงมายิงเลยฮะ ต้องไม่ตีเข้าไปที่ lead ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดอย่างนั้นเลือดเขาจะเหลือ1แล้ว KO ได้แค่ cost 1แล้วก็ทีนี้ตีเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะฮะด้วย body 9,000แต่ว่า battle นี้โบ AT guard นะครับผมให้มา 5,000 นะฮะ แล้วก็ผ่าน turn เลยเข้า turn ของโบ AT ตอนนี้ life 1เท่ากันแล้วนะฮะ โอ้โห ต้องดูว่าโบ AT จะปิดใน turn นี้ไหมแล้วก็ตีไป 9,000 นะฮะที่ leader โอ้โหแล้ว take เลยนะฮะอย่างนี้แย่แล้วฮะเพราะว่านี่ไงครับโบ AT ยัด10ด้งมาที่ Gecko Moria แล้วตีปิดเลยครับผมจะกาดได้ไหมนะฮะต้องมาดูกัน แล้วก็2 7,000ฮะ 9,000 ครับ แล้วก็ 10,000 11,000 12,000ครับผมไม่พอนะฮะโอ้ที่เหลือเป็นใบบอร์ดแล้วครับผมก็จบไปเป็นชัยชนะของคุณโบ AT นะครับผมต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ